เรียกตายกัน ตายนู่นนะตายน่าจะอยู่เกาะกลางตรงนู้นนะ
ต้องหันหลังเดินถ่าย
มีเป็ดปั่นด้วย
อืมคือรถปั่นปั่นปะ
อันนี้ อันนี้อันใหญ่มากเลยนะ
ว้าว
พี่ว่าที่ไอ้นั่นอ่ะ
ไม่เหมือนตามเขาดีนะ
เออใช่ที่เขาดีนะอันเล็กๆแคบๆอ่ะ
แล้วมีอะไรอยู่ในน้ำมันก็ไม่รู้
ไปหาที่นั่งกัน เชเบล เชเบล
อืมก็ได้นะ
ตอนนี้เรามาทำอะไรกัน
ไม่รู้
ไม่รู้หรอ
หลีกแสงให้
ค่ะ
กินกินข้าวเสร็จแล้วไปไหนต่อ
จะไปเอาไก่หรือเอาเฟรนช์ฟราย
จ่าจับเพลง
เอาอย่างเดียวได้ไหม
มาจาก
เอาอะไรแล้วดูท่านั่ง
เพื่อ ชาค่ะ
ฮะ
ค่ะ
เอาเอาหรือว่าเอานักเก็ต หรือว่าเอานักเก็ต
โอเค
แล้วก็เอานักเก็ต
มาทุกอย่างนี่นี่ไงที่มันคือ
เดี๋ยวใส่กัน เธอเนี่ยขนมหวาน
เหรอ
ดูน้ำหน่อย
ไม่ใช่แม่อยากกินนะ
เธอรีวิวน้ำหน่อย
ฉันไปอยากกินน้ำสีม่วง
ของแม่สีชมพู
แม่อยากกิน ของครู
ฉัน
อ่ะอันนี้ที่
เอาง่ายๆอ่ะฉันอยากกินน้ำของแม่
อันอันนี้ อันนี้ที่นะอันนี้ อันนี้
ให้แม่จ๋าถ่ายรูปก่อน
คือน้ำของเธอแป๊บอี
คือน้ำของเชฟเพล
อันนี้
ดู
เอาแล้วแม่จ๋าไม่ได้ถ่ายหรอกไปแล้ว
ให้เขาดูหน่อยสิ
เอาก็นี่ไงก็ตั้งให้แล้วเนี่ย
เอาเชเบล เอาเชเบลดูดน้ำหน่อย
มันมีอี มันไหน
อะไรอ่ะ
อ่าเชเบลดูดน้ำเร็ว เชเบลดูดน้ำเร็ว
ไม่กินนะไม่กินละ
อันนี้ที่อ่านของเธอแป๊บ
เอา ป๊าป๊าก็ถ่ายได้
อื มอืมดูมัน
ที่อ่านของเชฟเพล
ที่อ่านที่อ่าน
ที่อ่านอะไร
รสชาติเป็นไง
เจ้มจนเลยอ่ะ
รสชาติเป็นไงเชเบล
ไม่เลย
อะไร
เจ้มจน เปรี้ยว
เจ้าจน
เธอชิม
ไหนเชชิมสิ
อุ้ยชิมดู
โอ้ย
อืม
มันเผ็ดนะ
ร้อนหรือเปล่า
<laughs> ร้อนไหม
<laughs> อร่อยไหม
ไม่ค่อยเท่าไหร่พอได้อยู่ ไม่ร้อนเธอกินดิ
กินดิเชกินดิ
กัดด้วย
อืม
ร้อนปะลูก้
โอ
ทำเบลเลอร์
คำใหญ่มาก
อ
เลยอ่ะ
เลยอะ
ืม
เจ๊ทำใส่กล้องหน่อยทำใส่กล้องหน่อย
แล้วก็มองกล้องทำให้กล้องหน่อย อืม แต่ป้าขอชิมหน่อยได้ไหมอุ้ยอยากป้อนหน่อยเอามาป้อนหน่อย
เหมือนเด็กเกาหลีที่เช็ดปาก
เอามาป้อนหน่อยดิ เอามาป้อนป้าหน่อย เร็วเอามาป้อนป้าหน่อย
เดี๋ยวไปกินเสร็จแล้ว
แต่ป้าต้องรอเชเบลกินเสร็จเลยเหรอ ป้าป้าต้องดูเชเบลกินเงี้ยนะ
เนี่ย
พอละ
อ่าป้อนป้าหน่อยดิ ป้อนป้าคำหนึ่ง
ไป กินที่ไหน
อันไหนก็ได้มันสีเดียวกันเลยอ่ะมันมีให้ป้าเลือกเลยเหรอ
อันนี้ไปอันนี้ไปกินไปแล้ว
เออก็เอาอันอื่นก็ได้อันไหนก็ได้ แล้วแต่ได้อันนั้นได้ อันนั้นก็ได้
อันนี้
อ่าป้อนใส่ซอสมั้งดิ
เด็ดบาบาเพชร
ป้าป้ากินได้ป้าชอบกินเผ็ด ป้าไม่กินเปรี้ยวแต่ป้ากินเผ็ด ไหนไหนเอามาป้อนป้าหน่อย
ไหนเพชร
ไม่เผ็ดหรอก
อันนี้
มะเขือเทศเออเปรี้ยวป้าไม่กินเปรี้ยวป้ากินเผ็ดเนี่ยจริงพอแล้วพอแล้ว
เปรี้ยวเนี่ย
เออ
จะให้กินทั้งอันเลย
อือหือ
อาปาต้องถือเองเดี๋ยวเดี๋ยวมันหมด
บ๊ายบาย
แซ่บบอเฌอเบลถามป้าสิ
อายน
อืม
เฌอเบลถามป้าสิว่าแซ่บบอ
อาย
อร่อย
เราถามป๊าป๊าก่อนแซ่บบอ
อืม ที่แค่แค่ปอ
แซ่บ แซ่บหลาย
แค่หลาย
พอแล้ว
สวัสดี
สวัสดี
ไหนทำไม
สวัสดี
ว้าย
ขนสวยมากเลย
เขาเข้ามาข้างใต้ฉันแล้ว
เฌอเบลเขาอยากกินอาหารหรือเปล่า
เซเบลไปยืนใกล้ๆดูสิมองไม่เห็น เธอกลัวเหรอ
อืม <laughs> เด็กกลัว
กลัวแล้วอยากมาดูทำไม
เขาไม่ทำอะไรหรอก
กลับกลับกลับ นู่นเขาไปเดี๋ยวไป
มีไอ้นี่ แล้วก็อันนี้มีนี่ เยลลี่ แล้วก็มีไอ้นี่อย่าจับมีอันนี้ด้วย
เชเบลโวยวายเชเบลโวยวาย
อันนี้ของ
เฌอเบลโวยวายก่อนทีนึง
ว้าวว้า
ว่ามาทีนี้ลองชิมกัน
ว้าว้าออกไม่โวยวาย
ป่าป่า
อ่ะคนละอันชน ปิ้งโอเค เจอกินอะไรก่อน นี่ป๊าป๊าตักวิปครีมนิดนึงตักกินนี้เลย
ไป เจ
อืม
กินได้เหรอเยลลี่อ่ะ
มันเป็นเหมือนไอเนี่ย
มาร์ชเมลโล่
มันเป็นโล
ให้กินเหรอ
โอ้โอ้
โอ้โอ้โอ้
โอ้
อุ้ยช้อน
อร่อยไหม
ช้อนใหญ่ไปปะ
ไม่อร่อย
มันไม่ลม
อร่อยอร่อยอร่อย
มันลมมันมันใหญ่
แซ่บบอ
นี่จะไปกินบนนี้เนี่ยอร่อย
โอ้ยโอ้ยโอ้ยติดคอหรือเปล่า
อร่อยเขียว
ค่อยๆเคี้ยว
มันชิ้นมันเหนียวมันไม่ต้อง
ก็ไม่ต้องกินลูกก็กินน้ำแข็ง
กินกินชมพูชมพูสิ
อืมเอออร่อย
ป้าป้อนลูกดิ มันไม่ต่างเองหรอกเห็นไหมล่ะ
เจเบล
โอ้ยเย็นฟันเย็นโอ้ย
เจเบล แล้วเธอทำอย่างนี้กับป้าน่ะ
เย็นเย็นฟัน เย็นแขวเย็นแขว
พอแล้วนะ
เดี๋ยว
ไปไป
จะไปบายบายก่อน
อันนี้ไหม
นะ
เอาไหม
แต่ก็สวย
เธอบายบายก่อน อุ้ย อืม ชอบแกล้งป๊าป๊า นุกนึก
ขอโทษกันเลย
เอาขอโทษค่ะขอโทษค่ะ
มันจังใจ
ไม่ได้ตั้งใจค่ะ
จมจมจม
ปอดก็จะแตกเลย มันร่วงพอแล้วพอแล้วไม่ต้องเก็บอะไรไม่ต้องเก็บ เธอลองกินข้างบนสิคะ นี่อันนี้อร่อยมากเลยนะ ให้
ถือให้หน่อย
สีดำจะเอาไหนนี่
เอาอันเก่านี่แหละไหนก็ตายอยู่ไหนพาไปดูหน่อย อยู่นี่ไง ใช่ไหม อ๋อกินมันกินแครอทอยู่มีคนให้อาหารมัน ใช่ปะ นี่ไงพี่ก็ต่ายกินแครอทอยู่เห็นไหม อืม กินแครอทเสร็จเขาน่าจะ เขาน่าจะ ออกมา มีตัวเดียวเหรอไหนเชิญลงไปดูสิ นู่นตรงนู้นห่าน
ที่เบลเจอมา
ใช่ห่าน
สวยไหม
สวยเขาไปที่บ้านตัวนี้เขา เก็บออก
จะไปดูตรงนู้นนี่
ไม่จัด
อ๋อมันเชื่อมกัน
ใช่
บ๊ายบาย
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 ข้างในเรือ
ปักจูหน่อย
ของขี่
ตามมาจู
ไม่ใช่ เฌอเบล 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 มันไม่สนใจแล้วอะ <laughs> ดูหน้านางเลย <laughs> ของมาเสิร์ฟแล้ว เฌอเบล เฌอเบล เฌอเบลลูกบอกหน่อยสำหรับวันนี้ bye bye พูดอย่างนี้
บ๊ายบาย
ไม่เอาหนูพูดเองสิ
ปีปี
บอกผู้ชมหน่อย bye bye เธอเฌอเบล
เที่ยวโยแข่ง
เฌอเบลบอกผู้ชมหน่อย bye bye
แต่การที่ของเราแค่มันเอาไหน
เฌอเบลบอกผู้ชมหน่อย bye bye
แค่มันเอาไหน
เฌอเบลพูดตามมาครับว่า bye bye
ใช้พี นอนเยอะที่ฝ่าย
ไม่ยอม bye bye สักที
ทำไม่ยอม